สวัสดีครับ อยู่กับมิสเตอร์แคทเช่นเคย และในวันนี้ ก็จะมาทำอะไรไม่รู้ เพราะไม่รู้จะทำอะไร ได้ของเต็มละ เหลือแค่ netherite อืม ดูละ ไปขุด ไปขุดเพชรดีกว่า ไปขุดถ้ำให้ใหญ่ดีกว่า นี่ไงเยอะแล้ว ตรงนี้เนี่ย เอาเลยกัน นี่เนี่ยสิ่งที่ต้องการ ขุดขุด เอาหินพวกนั้นไปสร้างบ้าน มาสร้างบ้านจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าจะสร้างอะไร เฮ้ย ทอสไง หาทอสก่อน เพียบเลย หกจุดสี่อัน ไปดีกว่า นี่ไงทอส ปักให้หมด ขุดไปเรื่อย ได้แล้วหนึ่งกองละ เอาสักสิบกว่ากองแล้วกัน ยาวไป คลิปนี้มีแค่ปักทอดขุดหิน ปักทอดขุดหินนี่แหละ อ๋อ ดูดิ ดูได้สองละ เริ่มเยอะแล้ว เจอติ๊กท็อปเฉย เอา เรื่องดี แต่สุดท้ายแม่แม่ขุดเป็น เป็นสโตน แบบหินที่ขุดมาแล้วตอนนี้ มันเป็นหินที่แบบเรียบๆการหินแบบมีรอยแตกร้าว ใช้เอาสร้างบันไดแบบนี้ ไม่เป็นไรใช้บันไดแบบหินเรียบก็ได้ ยาวไปยาวไป อือหือ อะไรวะเนี่ย เริ่มมืดแล้ว ตรงนี้ได้แหละโอ้ เดี๋ยวหาของมาใส่แป๊บ เฮ้ยกล่องไม่ได้ของ มาบ้าง อันนี้หินเรียบ เรียบเลย อย่างเยอะ ขุดต่อลุย ขุดต่อ ไปเรื่อยๆ อีพีต่อไปก็ขุดแบบนี้แหละ เพราะ จำนวนหินไม่พอต้องใช้จำนวนหินที่เยอะมาก สร้างบ้านหรือสร้างปราสาทไม่รู้ ให้รู้ขอให้อลังการแล้วกัน อืม อืม ไม่ไม่มีอะไรขัดขวางได้ ขุดเพลินๆตอนนี้กองละ เยอะอยู่นะ โอ้ยล่วง อืมไปขุด ลนลน ตรงไป ตอนเนี้ย รู้สึกว่าหินเราเริ่มจะเต็มแล้ว ทำไงดี ทิ้งจบ มาถึงหินนี้แล้วทิ้ง ไม่ใช่หินเรียบ ยาวไป เอาไหมเนี่ย เอาของไม่ใส่ก่อน นี่เลย อย่างเยอะเลย ขุดต่อ แป๊บไปเคลียร์ของก่อนรู้สึกว่า ของในตัวมันเยอะเกินไป ในนี้ก็มีไม้อยู่ เอาใส่นี้เลย อืม ส่วนพวกแร่นี้ก็ ใส่ไป ใส่ให้หมด มันยังเหลืออีกอะ ตั้งแต่ละแร่ อืม เอา ที่เหลือก็เอา ค้าเป็นไม้แล้วก็เอาไปเผา อืมอืมอืม รู้สึกว่าจะมืดแล้ว กลับบ้านหนังเร่งด่วน เพราะว่า มันขึ้นตอนไหนไม่รู้ ได้รู้กลับบ้านก่อนมันก็ อืม โห ไม่ธรรมดาเนี่ย เยอะนะเนี่ย เก็บอันนี้เรื่อยๆได้เวลา เอ เอฟ เค เก็บ เอ เอฟ เค แป๊บ มาดูกัน มาดูกันว่ามันได้อะไรโอ้โหเพียบเลย กำไร สาธุขอให้คนดูหนึ่ง หนึ่งพันถ้าหนึ่งถ้าคนดูหนึ่งพันลงคลิปกันนะ ไม่ถึงนะกลับไม่ลง คำเดียว ไม่ลง วิ่งมาเดี๋ยวหายก็เยอะ แล้วระเบียงแล้วระเบียงก็หายก็มาจาก รู้สึกว่า น้ำเริ่มจะไม่พอแล้วนะ ต้องมาเติมน้ำเพิ่ม นี่ คือน้ำ น้ำเนี่ยคือ เออแค่นี้เดียวเองไม่เป็นไรไปตัดใหม่ก็ได้ มีเรื่องน้ำอยู่ตรงนี้ อืม ไว้แรกเกิน เนี่ยได้แร่ทองมา แล้ว ทองแดงไม่มีเหลือแร่ทองแดง อ๋อหนู พวกงูลูกน้าแร่ทองแดงแต่ว่าไม่มี เออเราล่อมันได้หลายแล้วเนี่ย นี่สอง คนชาวบ้านมาเยอะ ได้เพียบเลย อืม คนจะไปเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้ เพียบ โอ้ยมันก็พอนี่ โอ้พอจริง พอจริงๆเหลือแค่สี่อัน เชื่อว่าพอ อืม อืม พอจริง แป๊บถ่ายหน้าปกคลิปก่อน ถ่ายหน้าปกคลิปแป๊บ โอเคเสร็จแล้ว อ่ะ กลับ กลับเป็นหน้าเดิม ลงไว้แค่นี้แหละ บายแล้วบาย